เดย์อ่ะ เขาเคยเป็นนักกีฬาทีมชาติ คนเคยมั่นใจในตัวเองแบบนั้นน่ะ
เดย์มึงเป็นไร เดย์เดย์มึงเป็นไรบอกกูดิ เดย์
พอต้องมาเป็นแบบนี้ใครมันจะกล้าไปข้างนอก
โดนคดีเลยมา ตอนนี้หางานประจำทำได้หรือยัง
เอาไว้เดี๋ยวพี่ติดต่อไปนะ
โอ้เราชอบเต็มละโทษทีนะน้อง
เฮ้ยคุณ เฮ้ย สัมภาษณ์อีกสักคนจะตายห่าไงวะ โทษที ไม่คิดว่าจะเป็นงานแบบเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวดิ อยู่สัมภาษณ์ต่ออีกสักหน่อยเนี่ยคงไม่ตายใช่ไหม
ปากล่อตีแบบเนี้ยได้ใช้เงินหาหมออีกเยอะ
ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วแม่ คนนี้แหละ
คือเรากำลังหาคนดูแลเดย์อะเดย์เขามองเห็นไม่ชัด การมองเห็นของเขาเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คนดูแลคนใหม่ใช่ปะชื่ออะไรนะ
ชื่อหมอก
ผมให้เวลาไม่เกินอาทิตย์อะเดี๋ยวก็ออกฝีมือคุณใช่ปะ
อ๋อ ผมเคลียร์ให้คุณเองอะ
แล้วที่หลังอะห้ามเข้าของผมอีก ออกไปจากห้องผม ออกไป
งี่เง่าชิบหาย
เออ ใช่ป่ะมึง
กูหมายถึงมึงนั่นแหละ
มันเป็นไงหรอ ภาพที่คุณเห็นอะ
ถ้าใกล้ๆเนี่ย ก็พอเห็นลางๆอะ
ใกล้แค่ไหนอะ
คืบหนึ่งอะ ทำไรอะ
ไม่อยากรู้เหรอว่าหน้าผมเป็นไง
กระจกตาของคนไข้แย่ลงกว่าครั้งล่าสุดที่มาตรวจนะครับ คนไข้อาจจะมองไม่เห็นไปตลอดชีวิตครับ
มันน่ากลัวนะเว้ย เวลาที่เราโดนมองว่า ไม่ปกติอะ
แล้วมึงคิดว่าแม่งง่ายนักเหรอฮะนี่กูดูแลมึงเนี่ย
ไม่คิดว่าเดย์ดูแลตัวเองไม่ได้หรอคุณแม่งก็ไม่มีวันเข้าใจหรอก เวลาที่ส่องกระจกเราไม่เห็นตัวเองอะ แม่งรู้สึกยังไง เดย์ไม่เห็นหรอกว่าสภาพเขาเป็นยังไง เดย์เห็นแค่ที่ผ่านมาเนี่ย เขาเป็นคนเดียวที่ไม่สงสารเดย์ไม่ได้ทำให้เดย์รู้สึกว่า เดย์เป็นคนพิการ
ก็ในฐานะแฟนเก่า กูอิจฉาน้องเดย์อิจฉาที่เขาทำให้มึงยิ้มได้ไง
มึงต้องถามตัวเองสิว่ามึงคิดยังไงกับพี่เขา
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอ ที่เธอมองมาในดวงตาฉันภาพของเธอจะจำเอาไว้
กูเป็น partner มึงนะเว้ย กูก็ไม่ได้อยากจะคู่ใครหรอก ถ้าไม่ใช่มึงอะ
สวยงามฉันจะจำเธอ
พี่รู้ไหม ผมเพิ่งจะเข้าใจเนี่ย บางอย่างเนี่ย เราไม่ต้องใช้ตามอง เราก็มองเห็นมันได้
ใช่ บางอย่างมันก็ต้องใช้หัวใจรับรู้
ก่อนที่แสงสุดท้ายจะหมด พี่จะไม่มีวันปล่อยมือเดย์ พี่สัญญา
นี่แหละ ภาพสุดท้ายที่อยากเห็น
ฉันจะจำเธอในใจ